สวัสดีครับก่อน
โอเคครับ
สวัสดีครับพี่จาสวัสดีครับด้วยลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวยๆสิ วันนี้เด็ก
อ๋อ
อยากเที่ยวทะเล
อยากกินน้ำโค้กอยากกินน้ำโค้ก
ก็เลย พามาเที่ยวทะเลนะครับทะเลสาบสงขลา เฮ้ยไม่ใช่ทะเลสาบ ทะเลสงขลา แต่ตอนนี้เด็กหิวก็เลยแวะ กินข้าวกันก่อน
เพิ่งตื่น
นะครับ
นอนในรถมา
วันนี้ เด็กๆตื่นเร็วเป็นพิเศษ
ตื่นตั้งแต่ตี 5:30อ่ะปกตินะ
ไม่เหมือนวันที่จะไปโรงเรียนเลย
กูเรียนตี 7ก็ยังไม่ตื่น
วันที่จะไปโรงเรียนไม่ตื่นเลยครับปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
วันนี้ตี 5:30
แต่วันนี้พอบอกว่า จะเที่ยวทะเลตื่นตั้งแต่ยังไม่สว่างเลย
เออ เมื่อคืนทำไม
เมื่อคืนเป็นไง
เมื่อคืนหนูไม่ได้นอนเลย
เพราะว่าอะไร
อ่ะ
ไม่รู้ว่านอนไม่หลับ
โอ้นอนไม่หลับ
เออตื่นเต้น
นะ
เออ
ตื่นเต้นก็เลยนอนไม่หลับ
เออ
ตอนนี้กำลังรออาหารอยู่นะครับเด็กๆกำลังรออาหารอยู่หิว
พี่ไม่ได้นอน
พี่ว่าพี่ไม่ได้นอน
แล้ว นะครับ ยังไม่ได้นอนเมื่อคืนยังไม่ได้เนินยังไม่ได้นอน
อะไร ไม่กินน้ำโค้กเดี๋ยวกินข้าวก่อนแม่สั่งปีโป้ปั่นให้แล้วไง
นะครับเดี๋ยวให้เด็กๆกินข้าวก่อนเดี๋ยวเจอกันที่ทะเลครับผม อาหารเด็กๆมาแล้ว นี่ครับของผู้ใหญ่ ขนมจีนทะเลเดือด ของเด็กๆขนมจีนเปล่า กับข้าวเปล่า กับข้าวยังไม่มามีผักด้วยผักสด ก็ผักกรอบ อันนี้คือน้ำอะไรปั่นน้ำอะไรปั่นลงไปเยอะ
ปีโป้ปั่น
น้ำปีโป้ปั่นโอเคไหมอร่อยไหม อร่อยอยู่แล้วเป็นน้ำแข็งให้กินได้หมดละ ฮะ ชากินอะไร ชากินแต่ผักอย่างเดียวเลย นะครับ
ไม่รู้ว่าพี่จ๋าเที่ยวคุณตา ที่เราเที่ยวคุณตา หน้าคุณตาถลบ ตกหน้าคุณตาลบเลย ติดไม่ได้ เอ้าไปมาตบหน้าแมวไม่ ไปดู
ไม่จับไม่จับพี่กินไม่จับหรอกดูเฉยๆอ่ะเอาไปยืมคุณตาดิไปยืมคุณตาดิเอา คุณตาโผล่หน้าตาออกมาแล้วมาดูอะไร
คุณตามีปลาด้วยเนี่ยปลา
คุณตามาจากตลาดหรือเปล่า
ได้แล้วก็มีแมว แมว
เดี๋ยวลูก
รถนะพ่อ ตาไม่ออกมานะรถ พ่อ
ไว้ เรายิงโอ้ เป็นไรอ่ะ
ตอนนี้เด็กๆมาถึงชายทะเลแล้ว แต่แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย เด็กๆจะลงเล่นน้ำแต่ขอทำอะไรเอ่ย
ได้ดู
ระบายสีก่อนนะครับ ของพี่กิตเป็นรูปอะไรเนี่ยตัวอะไรพี่กิต
เฮ้ย
วางดีๆสิลูกวางดีๆวางเลยลูกวางเลย
แม่บอกว่าให้หันหน้ามา หันหน้ามาสิ
วาง
หันนี่ก็เรียกว่าหันในสอง
ไม่ใช่หันหน้าหนูอ่ะ
ของพี่กิตตัวอะไรเนี่ย กิ้งก่าหรือว่าอะไร
แกพ่อเอากิ้งกือฉันด้วย
แล้วมันคือตัวอะไร
พอเปลี่ยนสีอ่ะถ้าเปลี่ยนสีอ่ะหนู
ของชาคือตัวอะไร
ล้างพู่กันก่อน
ของชาคือตัวอะไรเนี่ย
แล้วจับ
เพราะว่าลิงแน่นอนเลยของชาเนี่ย
ต่ำๆหน่อยแต่มันจะได้ขนาด
ไม่ใช่เลง
นี่คืออะไร
ตับ ต่ำๆอย่างเงี้ยจับ
คืออย่างเงือก
ฮะ
ต่ำๆอย่างเงี้ย
อย่างเงือก
ไหนดูซินางเงือกนางเงือกเป็นแบบไหนอ๋อเป็นเจ้าหญิงนี่เองนางเงือกนี่เองนึกว่าเป็นลิง
ใช่ อืม ถ้าหนูเปลี่ยนสีหนูก็
ลองดูว่าของใครจะสวยกว่ากัน
ไอ้นี่
นะครับตอนนี้เด็กกำลัง
ล้างก่อนล้างพู่กัน
รอเวลาที่จะเล่นน้ำ ก็เลย ทำการระบายสีปูนปลาสเตอร์นะครับ
ไหนที่สีไหนดีอ่ะ
ตอนนี้
เครียดชาเครียดแล้ว
แด ดหายไปแล้วแต่กลัวว่าฝนกำลังจะมานะครับ เห็นมันมืดครับ เห็นก็มีเด็กเล่นน้ำด้วย
นี
ฝั่งโน้นเหมือนฝ่นจะตกแล้ว
แกต้องตายเพราะ
แล้วฝนมันกำลังจะมาหาเราด้วยนะครับฝั่งโน้น ดูมาแล้วฝั่งโน้นนะครับไม่รู้ว่า จะมาฝั่งนี้ถึงหรือเปล่านะครับฝั่งนี้เดี๋ยวคอยติดตามกัน ตอนนี้ให้เด็กๆระบายสี กิ้งก่าเอ้ย ไดโนเสาร์ กับอะไรนะ
โอ้โห
เจ้า นางเงือกน้อยของนิชานางเงือกน้อยของพี่กิตเป็น ไดโนเสาร์นะครับอ่ะเดี๋ยวรอชมนะครับว่า
จะได้ให้เช็ดไอ้นี่หนูเช็ดพู่กัน
ผลงานจะออกมาเป็นแบบไหน ไปมาดูความคืบหน้าของ
อืม
การระบายสีของเด็กๆนะครับ อะไรนะนางเงือกตอนนี้กำลังจะเป็นนางเงือกที่สวยงามที่สุดนะครับ เป็นสีอะไร
สีแดง
สีแดงแปร่เลย
ก็จะกลายเป็นสีอื่น
ส่วน ไดโนเสาร์ของ พี่กิตนะครับตอนนี้ กำลังขึ้นอะไร
สีม่วง
ปากสีแดงเอ้ยปากมันกินอะไรเนี่ยนะกินน้ำแดงแน่นอนเลย
<laughs> บ้าปะ
หัวสีเขียว ของนิชาสีแดงด้วยสีชมพูด้วยนะครับ สงสัยนางเงือกเขินแน่นอนเลยหน้าแดงแจ๋เลยหรือว่าแดดร้อนก็ไม่รู้ อาชา
ไหนพ่อ
เด็กๆนึกขึ้นได้เมื่อกี้แวะซื้อไอติมนะครับก็เลยพักกินไอติมก่อนเดี๋ยวกลัวไอติมมันจะละลาย ครับของพี่กิตรสอะไรลูก รสอะไร
อัตปุต
สีฟ้า ออปตพุสของชาอะไรออปตปิด
อัตปุต อัตปุต
ออปตปัด
อัตปุต
ออปตพุสรสอะไรออปตพุสอร่อยไหม กิน
ข้างในก็ยังเป็นสีชมพู
ขอกินด้วย
อ่ะ
เร็ว แล้วจมูกโดนอะไรพี่กิต บรรยากาศ ค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับไม่รู้ว่าฝนจะมาตอนไหน แต่ตอนนี้เด็กๆลงน้ำแล้ว เด็กๆลงน้ำแล้วพี่กิตพี่ชาเร็วอ้าวส่งเสียงหน่อย
อันนี้มาทำช่วยพี่หน่อย
พี่กิตจะทำอะไรเนี่ยลูกปราสาททราย
ภาษาไทย ต้องถูกอยู่ ตัวนี้ จะทำทราย
ของชาล่ะชาจะทำอะไร ชาจะทำอะไรลูก
เอาไปลงน้ำกัน เราต้องดูด้วยนะว่า เราไปเอาสัตว์ เราแล้วเราอยู่แรกสุด เราต้องหันเหว